สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกานะครับในการเตรียมภารกิจนิวเคลียร์ซึ่งเป็นการปฏิบัติการเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับและมีการทดสอบเรื่องของขีปนาวุธข้ามทวีป รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อนนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน นิตยสาร Newsweek นั้นได้มีการรายงานนะครับว่าเครื่องบินบัญชาการนิวเคลียร์ของสหรัฐได้ปรากฏตัวเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับนั่นก็คือเครื่องบิน E-6B Mercury เครื่องบินเฉพาะทางของกองทัพเรือสหรัฐที่ออกแบบมาเพื่อใช้เป็นศูนย์บัญชาการทางอากาศในระหว่างความขัดแย้งนิวเคลียร์ถูกพบเห็นบินเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือ เครื่องบิน E-6B ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Mercury ได้รับการออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวส่งผ่านการสื่อสารสำหรับเรือดำน้ำที่ติดตั้งขีปนาวุธ นอกจากนั้นยังมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับในการที่จะสามารถสั่งการ ต่างๆได้เป็นการดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกในการปล่อยขีปนาวุธข้ามทวีปจากฐานบนบกตามข้อมูลของหน่วยบัญชาการระบบอากาศยานของกองทัพเรือสหรัฐนะครับในเดือนเมษายน 2568 เครื่องบิน E-6B ได้จำลองการปล่อยขีปนาวุธข้ามทวีปที่ฐานทัพอากาศออฟฟุสในรัฐเนเบรสกา โดยทดสอบระบบควบคุมการปล่อยทางอากาศซึ่งสามารถปล่อยขีปนาวุธที่มีความสามารถทางนิวเคลียร์หากว่าศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินนั้น ถูกบุกรุกหรือว่าถูกโจมตี มหาสมุทรแอตแลนติกเป็นพื้นที่ปฏิบัติการหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกาในขณะที่เมื่อเดือนมิถุนายน 2568 เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐ2ลำได้แก่ USS Gerald R. Ford และก็ USS George Bush ได้เดินเรือในขณะดำเนินการขนส่งเสบียงและถ่ายโอนกระสุนในทะเลด้วย ในขณะที่นักวิเคราะห์ข่าวกรองแบบ Open Source บนแพลตฟอร์ม X รายงานโดยอ้างข้อมูลการติดตามการบินพบว่าเครื่องบิน E-6B ดำเนินการบินเหนือน่านน้ำใกล้หมู่เกาะอารอสของโปรตุเกสนะครับและหมู่เกาะอารอสนั้นตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือห่างจากแผ่นดินใหญ่ของโปรตุเกสประมาณ870 ไมล์ทางทิศตะวันตก ในขณะที่ทางด้าน มีการรายงานข่าวนะครับว่ามีการบันทึกการขึ้นลงของเครื่องบินที่สนามบินลาเจสซึ่งตั้งอยู่บนเกาะเทอร์เซราในหมู่เกาะ อาซอสและใช้รันเวย์ร่วมกับฐานทัพอากาศได้มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอและมีการเผยแพร่นะครับการลงจอดของเครื่องบิน E-6B บนช่อง YouTube นะครับที่ชื่อว่า Island Aviation Terceira Aeros นะครับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาอธิบายว่าสนามบินลาเจสนั้นเป็นทางแยกของแอตแลนติกซึ่งทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญของแอตแลนติกสำหรับกองกำลังที่เดินทางไปกลับและจากยุโรปรวมถึงแอฟริกาและตะวันออกกลางอีกด้วย รายละเอียดการประจำการชั่วคราวของเครื่องบิน E-6B จากฐานปฏิบัติการหลักที่ฐานทัพอากาศทินเกอร์ในรัฐ โอคลาโฮมาก็ยังไม่ชัดเจน ในขณะที่เดือนมิถุนายนปี 2567 นั้น เครื่องมือติดตามแสดงให้เห็นว่าฝูงบินเมอร์คิวรีดำเนินการประจำการในนอร์เวย์และก็ในอังกฤษอีกด้วย เครื่องบินซึ่งพัฒนามาจากเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง707 ได้ให้บริการหน่วยบัญชาการแห่งชาติ รวมถึงประธานาธิบดีและรัฐมนตรีกลาโหม ด้วยสิ่งที่กองทัพเรืออธิบายว่าเป็นการบัญชาการและก็การควบคุม รวมถึงการสื่อสารด้านนิวเคลียร์ที่อยู่รอดได้และเชื่อถือได้และมีความทนทาน หากว่าฐานทัพบนบกนั้นถูกโจมตีก็จะใช้เครื่องบินลำนี้ในการที่จะปฏิบัติการทางด้านนิวเคลียร์จากทางด้านอากาศนะครับ ดร.ฮัน คริสเตนเซนผู้อำนวยการโครงการข้อมูลนิวเคลียร์ที่สหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกันเขียนบน X เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2567 ว่าเครื่องบิน E-6B ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อการสื่อสารที่ปลอดภัยระหว่างหน่วยบัญชาการแห่งชาติสหรัฐและเรือดำน้ำขีปนาวุธพื้นแบบนิวเคลียร์เครื่องบิน E-6B นั้นยังเดินทางไปเยือนยุโรปเป็นครั้งคราวแต่ก็ไม่บ่อยนัก ผู้สื่อข่าวนะครับจาก The War Zone เขียนเอาไว้เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ว่าในปัจจุบันฝูงบินเมอร์คิวรีสนับสนุนภารกิจยับยั้งนิวเคลียร์ที่สำคัญ 2 ชุดได้แก่ภารกิจของกองทัพเรือที่เรียกว่า Take Charge and Move Out และภารกิจของกองทัพอากาศที่เรียกง่ายๆว่า Airborne Command Post แต่เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อเล่นว่า Looking Glass สำหรับในส่วนของ Take Charge and Move Out นั้นเกี่ยวข้องกับการส่งผ่านคำสั่งไปยังเรือดำน้ำที่มีขีปนาวุธนะครับ ของกองทัพเรือและภารกิจ Looking Glass นั้นส่งผ่านคำสั่งไปยังเครื่องบินทั้ง ที่ใช้ทิ้งระเบิดที่มีความสามารถทางด้านนิวเคลียร์และก็ขีปนาวุธข้ามทวีปในฝั่ง ที่เรียกว่า อยู่ของกองทัพอากาศนะครับสำหรับฝูงบิน E-6B นั้นมีอายุมากขึ้นซึ่งรวมเครื่องบินทั้งหมดที่ปฏิบัติการอยู่ 16 ลำด้วยกันกำหนดจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบิน E130J ที่เรียกว่าใหม่กว่าทันสมัยกว่าเพื่อรักษาการเชื่อมต่อการสื่อสารที่อยู่รอดได้ระหว่างหน่วยบัญชาการแห่งชาติและกองกำลังนิวเคลียร์ทางอากาศทางบกและก็ทางทะเลของสหรัฐอเมริกา การปรากฏตัวของเครื่องบิน E-6B นั้นในบริเวณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความต่อเนื่องของการเตรียมความพร้อมทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาในการที่จะรักษาความสามารถในการยับยั้งทางนิวเคลียร์การมีอยู่ของเครื่องบินบัญชาการดังกล่าวในพื้นที่แอตแลนติก นั้นก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาการเชื่อมต่อการสื่อสารที่เชื่อถือได้กับกองกำลังนิวเคลียร์ของสหรัฐในทุกสถานการณ์นะครับขณะที่โลกนั้นกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นการดำเนินการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของสหรัฐอเมริกานะครับในการที่จะรักษาความน่าเชื่อถือของระบบยับยั้งนิวเคลียร์และการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตการปรับปรุงเครื่องบิน E130J ในอนาคตก็จะช่วยให้สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะรักษาขีดความสามารถในการบัญชาการและควบคุมนิวเคลียร์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพต่อไปในอีก 10 ปีข้างหน้า นี่ก็เป็นหนึ่งภารกิจหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจซึ่งเวลานี้ต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นจีน รัสเซีย สหรัฐอเมริกา นาโต้นั้นเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายนั้นกำลังห่วงวิตกกังวลนะครับว่ามันอาจจะนำพาไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ หรือพูดกันง่ายๆ ก็คือสงครามโลกครั้งที่ 3 นั่นเองนะครับเพราะนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายนั้นกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดความขัดแย้งทั่วทั้งโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างทางด้านยูเครนกับทางด้านรัสเซียนะครับความขัดแย้งในตะวันออกกลาง และความขัดแย้งที่นาโต้มองว่ารัสเซียและก็จีนนั้นเนี่ยเป็นภัยคุกคาม ซึ่งก็เลยทำให้เกิดการสั่งสมทางด้านอาวุธเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนช่องTHaUpdateนะครับเดือนละ 100 บาท 300 บาท หรือว่า 600 บาท ก็สามารถร่วมสนับสนุนกันได้ผ่านการเป็นสมาชิกนะครับ หรือว่าท่านจะสนับสนุนในข่าวที่ท่านชื่นชอบนะครับเป็นซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นบางท่านก็บอกว่าการทำธุรกรรม ผ่านช่อง YouTube นั้นอาจจะทำยากนะครับ อาจจะทำลำบาก ท่านก็สามารถที่จะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชีก็ 1693425111 นะครับ 1693425111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันครับ